อัปเดตเรดาร์ฝนบ่ายแลงมื้อนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2567 พร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เริ่มที่เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนัก ความแฮงเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง ศรีบุญเรือง โนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย หนองวัวซอ เมืองกุมภวาปี โนนสะอาด ไชยวาน ศรีธาตุ วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี อำเภอภูเรือ เมืองภูหลวง หนองหิน นาด้วง จังหวัดเลย คอนสาร หนองบัวแดง เกษตรสมบูรณ์ บ้านแท่น ภักดีชุมพล เมือง จังหวัดชัยภูมิ เวียงเก่า ภูเวียง เขาสวนกวาง อุบลรัตน์ บ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น พรรณานิคม กุดบาก ภูพาน เต่างอย จังหวัดสกลนคร ท่าคันโท สามชัย คำม่วง สมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ หล่มสัก เขาค้อ เมืองน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ดงหลวง คำชะอี เมืองหว้านใหญ่ ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ชานุมาน ปทุมราชวงศา พนา จังหวัดอำนาจเจริญ ปราสาทสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ลำทะเมนชัย จังหวัดโคราชจ้ะ เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู หนองวัวซอ โนนสะอาด เมืองเชียงคาน จังหวัดอุดรธานี หนองกุงศรี สหัสขันธ์ สมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ดงหลวง ดอนตาล อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เขมราฐ กุดข้าวปุ้น โพธิ์ไทร ตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี และก็ สปป.ลาวจ้ะ กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม และก็ สปป.ลาวค่ะ ผู้ใดที่อยู่อำเภอที่บ่ได้กล่าวชื่อมา แต่ว่าอยู่ใกล้เคียงอำเภอที่กล่าวชื่อไปเมื่อกี้นี้ ก็มีโอกาสฝนตกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพยากรณ์อากาศล่าสุดภาคอีสานมื้อนี้บ่ายแลงจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักแฮงบางแห่ง เน้นหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ความเร็วลมของลมตะวันตกเฉียงใต้อยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ